เพื่อนๆนำตะแกรงพัดลมเก่านะครับสองตะแกรงนะครับ นำมาแกะนะครับ ตัดครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วใช่ไหมเพื่อนนะครับ จากนั้นให้นำมาประกบกับอีกหนึ่งตะแกรงของเราแบบนี้ครับ ประกบให้ตรงร่องกันแบบนี้นะครับ เพื่อนครับนะครับ แบบนี้นะครับ ให้รูตรงกันนะครับ เพื่อจะได้ใส่น็อตสกรูได้ง่ายขึ้นนะครับ ขัดน็อตสกรูแน่นแล้วนะครับรูปทรงจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อนอีกข้างนึงเปิดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนนำข้างล่างนะครับ ตะแกรงด้านล่างที่เราเปิดตรงนี้นะครับ ให้หักออกสลับบานนะครับ เพื่อนนะครับ เราก็สลับอีก3ร่องแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับเพื่อนเมื่อเสร็จแล้วจะได้รูปทรงแบบมาแบบนี้นะครับ เพื่อนนะครับทาบแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับตัวรองเท้าแตะเราก็สามารถจะเสียบตามร่องที่เราตัดไว้ได้แบบนี้นะครับ เพื่อนเราก็เสียบตามร่องไปแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ชั้นวางรองเท้าจากตะแกรงพัดลมเก่าแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนนะครับ เป็นหนึ่งทริคหนึ่งไอเดียนะครับ กับการนำของเราใช้มาทำให้เกิดประโยชน์นะครับใครสนใจไอเดียนี้เรามาทำกันดูนะครับ